สวัสดีค่ะแฟนๆรายการเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับจีนเชอตินนารานะคะจีนจะพาทุกคนนะคะไปอุ่นเครื่องความสนุกกับละครฟ้าพยับคืนนี้ไปชมกันได้เลยค่ะ
ฟ้าพยับคืนนี้ EP 18 มาดูเหตุให้นางเอกเมเมธัญวีต้องเจอคนร้าย ที่พยายามจะบุกมาจับตัว งานนี้มีสมุนหลายคนที่จะต้องคอยสู้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือครูรักศรัทธา บอกเลยว่าเป็นฉากที่ปวดและชุลมุนสุดๆค่ะ ต้องมาลุ้นเอาใจช่วยว่าจะรอดเงื้อมือโจรได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆศิลปะการต่อสู้ของแต่ละคนจัดมาครบเลยไปดูค่ะ
มันไม่เจ็บใช่ไหมอันเนี้ย
ลองไหมฮะ
เสียงมันปึกอยู่นะลองดูนู่นไหมลองดู
พวกเราสวยค่ะโดนจับตัวตลอดเวลา
จริงเหรอทำไมป้าชื่อไปทุกที่แล้วไปด้วยกันตลอด
ค่ะเป็นเงาคุณหนู
มาที่เคมีความสดใสจากพระนางคู่ใหม่ของช่อง 7 HD กันค่ะ เอสกันตพงษ์และสกายมาเรีย พร้อมแล้วกับละครเรื่องใหม่คุณแม่แก้ขัด จากตัวอย่างแรกเราเห็นความตลกของนางเอกที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับกล้ามแน่นๆของพระเอกแบบไม่ทันตั้งตัว กลิ่นความ comedy มาเต็ม เตรียม feel good ไปกับเอสกายได้ในคุณแม่แก้ขัดเร็วๆนี้ทางช่อง 7 HD ค่ะ
และเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ช่อง 7 HD มีการจัดงานแถลงข่าว Road to Miss World ครั้งที่ 72 ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่อย่างยิ่งใหญ่ โดยทางเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์คุณไบรอันแอลมาคาจับมือกับ TPN Global คุณปุ้ยปิยาพรแสนโกสิก เตรียมพาตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวด Miss World ครั้งที่ 72 ที่ประเทศอินเดีย ในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งในงานแถลงข่าวมีทีมผู้บริหาร คุณพัฒนาพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD คุณป้องชยาพรบุญนาคผู้จัดการกองประกวด Miss World Thailand รวมถึงรุ่นพี่ Miss Thailand World 2023 และแฟนนางงามมาร่วมเป็นสักขีพยาน เปิดตัวสาวงามตัวแทนคนไทยเพื่อไปชิงมงฟ้าก็คือโอปอลสุชาตาช่วงศรีมาดำรงในตำแหน่ง Miss World Thailand 2025 สร้างความฮือฮาไม่น้อย ซึ่งโอปอลเตรียมพร้อมมากๆกับเวทีนี้ และจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
นี่ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เราร่วมกัน แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ในวงการนางงามแน่นอน
New World New Chapter นะคะ ทางเทโรเองและ TPN เองเนี่ยมันจะไม่มีว่าฉันทำเธอทำเธอทำฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือจะผ่านกระบวนการคิดร่วมกัน แล้วก็ลงมือทำร่วมกัน
คือเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วเนอะในเรื่องการประกวดทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราอยากทำในฐานะนางงามของโลกเนี่ยคือการ go around the world ไปทำ humanitarian work ไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน อย่างหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือดูว่าเราสามารถเซิร์ฟอะไรให้เขาได้บ้าง เราต้องมีใจที่พร้อมที่จะทำเพื่อเวทีทำเพื่อองค์กรทำเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยไปครั้งนี้ก็คือไปด้วยความหวังไปด้วยความมั่นใจ ไปแบบเต็มที่จริงๆหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกแล้วก็มีความหวังไปพร้อมๆกันกับการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่มาสนุกกันต่อช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้ตามพี่นิวหนวดไปหลอนกับพี่นุ่นวรนุชกันค่ะ กับภาพยนตร์สุสานคนเป็นเบื้องหลังจะหลอนขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะชีพ ที่คุณมอบลมหายใจให้ฉันอีกครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเส้นทางบันเทิงกับพี่นุ่นวรนุชครับสวัสดีนะครับเรานั่งอยู่ตรงนี้มา100 วันแล้วกับนายลั่นทม
หัวใจของฉัน เคยถูกฝังกลบไปพร้อมกับเวลาที่ว่างเปล่า
เป็นผีสวยค่ะ เป็นผีสวยน่ารักน่ารัก
จ้า
อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ทุกคนประทับใจต่อไป
ก่อนจะไปดูภาพยนตร์กันนะครับ24 เมษายนนี้มาพูดถึงจุดเริ่มต้นในวงการของพี่นุ่นหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ผีเหมือนกันผีฟ้าเอ้
สุดๆ
ยของเรา อะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ความรู้สึกที่ตอนเขายื่นบทให้ละครเรื่องแรก
เรื่อง จริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้จักการเล่นละครว่าเป็นอะไรยังไงแล้วก็ตอนเด็กๆไม่ได้ดูละครเยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็ยากค่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่ชื่อนุ่นวรนุชแหละที่ทำให้แบบมีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ต้องขอบคุณช่อง7ที่ให้โอกาส
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ในการเริ่มต้นงานวงการบันเทิง
ครับ
ก็พอเราได้แบบ เล่นละครได้หลายเรื่องขึ้นก็ทำให้เราเหมือนแบบเข้าใจการแสดงมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารักในอาชีพนี้จนทุกวันนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ เราได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าบทบาทหลากหลายมาก
ก็คือนุ่นว่าโชคดีที่ในยุคนี้เองเนี่ยบทบาทมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
มันปรับมันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้รับโอกาสจากคนดูด้วยค่ะ
ครับ ครับเล่นมาทุกแนวเลยเนาะพี่นุ่นเนาะ
เยอะเยอะเยอะมากนี่ตอนนี้ก็มี
อ๋อใช่ เข็มซ่อนปลายนิรันดร์
ก็นี่ไงก็ใครๆที่คิดถึงก็จะได้ติดตามชมละคร
แต่พี่นุ่นเคยนับไหมว่าเล่นละครกับช่อง7มากี่เรื่อง
ไม่เคยเท่าไหร่
ไม่เคยเลยใช่ไหมโอ้ย
เยอะอะ
1,500 เรื่อง 1,500 เรื่อง
ว้ายแรงมากแรงมากเยอะไป
เยอะไปเยอะไปใช่ไหม อยากให้พี่นุ่นทายละคร3เรื่องที่เป็น top 3ที่แฟนละครชอบมากที่สุดในชีวิตการแสดงของนุ่นวรนุชที่ช่อง7
แม่อายสะอื้น
อ่ะ1
ดาวเปื้อนดิน
ดาวเปื้อนดินจะสิ้นความงดงามนะอะไรอีกเรื่องอะฮะ
มีไหมไหนอ่ะ แล้วก็เปรตวัดสุทัศน์หรือโนรา นี่แหละสี่เรื่องนี้โอ้ยแต่ละคมแฝกก็อยากเลือกอ่ะ
ฮาร์ด เอาอีแล้วละครดังมาก
เอาคมแฝกเอาคมแฝกด้วย
จะบอกว่าที่พูดมา5เรื่องอะ ถูกต้องทั้งหมดเลยฮะ
จริงปะ
จริงเก่งมากเพราะว่า3เรื่องแรกที่ดูไป list มานะแล้วก็ให้ทุกคนโหวตอ่ะ1คือแน่นอน
แม่อายสะอื้น
แม่ไอสะอื้นไปกันต่อเรื่องที่ 2 คือเปรตวัดสุทัศน์และโนรา
เรื่องที่สอง
นี่คือ top 3ที่คนชอบ
คือยากหมดเลยนะที่
ครับ
พูดถึงอะไรเงี้ยแม่อายสะอื้นก็ยากในแบบนึงเปรตวัดสุทัศน์ก็ ยาก
แสนเสน่ห์
แต่ว่าเป็นบทที่สนุกมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนางเอกเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเล่นอะไรแบบนี้ได้
ครับ ส่วนใครคิดถึงบทบาทแบบร้ายๆแรงๆหลอนๆก็ต้องภาพยนตร์เรื่องใหม่เลย
ใช่ค่ะ
สุสานคนเป็น
ค่ะรับบทคุณนายลั่นทมนะคะก็อยากให้ติดตามเหมือนกันนุ่นว่าการนำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจากในละคร
ครับ ครับ
ก็อยากให้ไปดูแล้วคือ ตอนที่เป็นละครเราดูจอเล็กๆเนอะที่บ้านแต่ว่าพอเราไปดูแบบจะต้องเป็นโรงภาพยนตร์จอใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากไปดูพร้อมๆกับทุกๆคนเหมือนกันค่ะ
ครับ อยากฝากถึงพี่แกบคุณชีพในเรื่อง
เธอชอบนี่เธอชอบเขา
อย่าไปพูดอย่างนั้นชอบมากพี่แกบแต่เมียสวยขนาดนี้ไปเป็นเมียน้อยได้ยังไง
เธอชอบเขา
ไม่เข้าใจ
ชอบแย่ ชอบแย่เขาเหมือนกันอันเนี้ยเขาก็จะเขิน
ใช่ไหมล่ะ
อะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบ คือข้างนอกอะก่อนนะเขาเป็นคนสุภาพมาก
เนาะเขา lively มาก
อะไรเงี้ย lively แล้วแต่ว่าพอเข้าบทจริงๆเขาก็แบบ
คือเป็นคนเรียบร้อยที่สวมบทบาทเป็นคนชั่วได้เนียนสุดๆแล้วคนจะเกลียดเพิ่มเลเวลไปอีกคูณ100เลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ ต้องไปลองดูค่ะเพราะก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทั้งแก๊ปแล้วก็ก้อยไม่เคยเล่นมาก่อน
ครับ
ตัวก้อยเองก็หนักสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอฝากภาพยนตร์สุสานคนเป็นนะคะในเรื่องก็รับบทลั่นทมนะคะเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยนุ่นมีแก๊ปแล้วก็มีก้อยนะคะก็มาดูกันว่า ใน3คนนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ยังไงในชั่วโมงครึ่งนี้ค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะวันที่ 24 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
แจ๋วมากเลยนะครับอย่าลืมไปชมกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสสำหรับวันนี้จินเจตินนาราและรายการเส้นทางบันเทิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ